ประจวบเปิดงานย้อนวันวานมนต์เสน่ห์สู้ศึกชุมชนหัวบ้านค่ะ
ราชการ
เวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณถนนสายวัฒนธรรมสู้ศึกเขตเทศบาลอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายปรีดาสุขใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กล่าวเปิดงานย้อนวันวานมนต์เสน่ห์สู้ศึกชุมชนหัวบ้าน ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมกับกองส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ร่วมกันจัดขึ้น ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวถนนสายวัฒนธรรมสู้ศึก เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเฉพาะถนนสายวัฒนาสู้ศึก ซึ่งเป็นย่านชุมชนบ้านเก่าโบราณยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีนายสราวุธ ลิ้มอรุณลักษณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวต้อนรับ ประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงาน มีนายกมลแก้วเทศนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ มีพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายชาญวิทย์อุณหสุทธิยานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้บริหารเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นเกียรติ โดยงานดังกล่าวจัดขึ้นเพียงหนึ่งวันเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาโดยประมาณ ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว ร่วมแต่งกายชุดไทยวินเทจเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก ทั้งนี้ด้วยเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์จัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวถนนสายวัฒนธรรมสู้ศึก ในรูปแบบย้อนวันวานมนต์เสน่ห์สู้ศึกชุมชนหัวบ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ตลอดจนเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิเช่น กิจกรรมลีลาศบันทึกสถิติ การแสดงของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัว การแสดงเต้นลีลาศจากนักเรียนโรงเรียนกิตติคุณ การแสดงของทีมผู้สูงอายุสง่าสมวัย การประกวดละครคุณธรรม การแสดงของทีมมาม่ารายแดน การประกวดแฟชั่นการแต่งกายสไตล์วินเทจ การแสดงชมรมแอโรบิกนางฟ้าอ่าวประจวบ การแสดงชมรมพลังหญิงอาสาและกิจกรรมตลาดการค้าในย่านชุมชนโบราณ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านอาจารย์ไก่และสตรีทอาร์ตบนถนนสายวัฒนธรรมสู้ศึกเป็นต้น